อ่าอ่า
โอ้ยมุน
อิหยัง
อีกแล้วเป็นหยัง
เป็นหยัง
อืม
สี่สี่สี่
ฮะ
ธุดงค์
พระธุดงค์บิณฑบาตอะ
เออ บิณฑบาตเพิ่น
บิณฑบาต
นี่
บินจังไดเพิ่นบิณฑบาตจังได
ลุงพันธุ์
หัวใจหัวใจแล้วก็กุศล
วันไหนเนาะลุง
ฮะ
ที่องค์
พันธุ์ไหนเนาะ ฮะ
ยังนี้องค์หนึ่ง
ว่า
พระธุดงค์
เขาเพิ่นบอกเลขว่าพระธุดงค์นี่
ที่ไม่เห็นสี่สี่ตัวลง
ธุดงค์ซีซี
เออ
อ่ะ
อืม
ปล่อยกะตี้เหล็กผิดตัวไหนตะกี้
พระธุดงค์ให้ซีซี
อืม
สี่สี่
โอ้ให้ซ้ำนี้เองนะ
มันจะมีสามโลกไหม
โอ้มันต้อง
สามโต้น้ำพร้อม
มันต้องมีสามตัวแม่
เออ
เออมันต้องมีสาม
มันวะ
ต้องมีสามโต้ไหมโอ้ยคือหายแห้งแค่มือ
ตัว
อ่ะมา
นี่มันเป็นยังไง
มานี่เอา
เอาเอาเอา
เอา
โอ้ย
สามตัวสิให้บ่
ที่เขาบอกอินนั่นมันเจ้าเลยเขามาจ้ะ
เออ
ที่ลุกไปใส่ที่ลุกไปใส่
สิลุกไปใส่เลยนี่
ในงานนี้ศาสตร์ของ
บ่ต้องลุกบ่ต้องลุก
อืม
สามหมอ
เอา
ประสานมาสินั่งมันบ่ได้ต้องนั่งหันละ
อ๋อ
นั่งนี่ละบอกว่าว่าความฝันเลย
พูนสิ
เพิ่นสิไปนั่งโพ้น
ได้
เราจะนั่งเลยเราบ่ยอมนี่นี่
เราที่เขา
บ่ยอมเพิ่นสิเข้า
นี่นั่งนี่นั่ง
เราที่เขาส่งคือเขาบอก
เออเพิ่นสิไป
อืม
เอา
นั่งโพ้นอ่ะอ่ะเอา
โอ้ยอยากนั่งเขาส่งเบิ่งมัน
เอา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 
ไหน
เลข
เอาเอา
ตัว
เอา
เอา
อยาก
ส่งเอา
เอา
สิเอา
ส่งกันซะ
เอาเสือเอาสาดมานำเอา
สามโต้บ่
เอา
สาดมานำ
เอาสับให้นะสับให้นะ
สามโต้ สาดมาสาดมา
สาดสาดให้นำเร็ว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 เอาสาดให้นำ
บ่เอานี่ละนั่งนั่งอยู่นี่ละเอานี่เลยนี่
ลุงพันธุ์คนเดิมนั่นนี่
นั่งอยู่นี่นี่
ตัดผมมายังหล่อเลยนี่
บ่ต้องเอามาหรอกอันนี้มานี่
อ่ะเอาบ่ต้องเอาเลย
อ่า
นี่นี่นั่งลงโอ้เอาเลยตัวนี้
เอามาแกงใส่เด้
เอาได้ทุกสถานการณ์
จานพัน
ว่าแต่มานั่งเฮ็ดให้เลยตัวนี้
อ๋อ บ่ยอมต้องเข้าต้องซื้อต้องซื้อกับปูแหที่บอกแต่ความฝันบ่ได้แล้ว
บ่ยอมต้องเข้า
ให้ซีซีบ่ยอม
ว่า อืม
พระธุดงค์บอกซีซี
อืม
อืมอืม
โอ้ถามให้รู้เรื่องเด้อซื้อด่วนๆเด้อซื้อกับปูแหด่วนๆเด้อต้องหันหน้าไปทางตาปูแล้วว่า
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่ไผบอก
เออ ตะบูตะบู
ปูบอก
เอาลุกลุกลุก
เจ็บบ่
โอ้
ลุกได้ปะ
แตกบ่
นั่นนั่นนั่น
โอ้
แตกบ่เบิ่ง
เจ็บบ่
แตกปะ
มีหมู
เบิ่งเบิ่ง
โอ้
มาซอยล่ะหมูมา
แตกบ่บาน
ลุงมาซอยแล้วลุงน้องมาหาแล้ว
ซอยล่ะ หมูมาซอยล่ะ
แตกบ่
แตกบ่ล่ะหัว
แตกบ่ล่ะ
สี่สี่เหล็กลัง
หืม
สี่เหล็กลัง
ซีซีเหล็กลาง
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดซีซีโอ้สามนี่
หัวแตกเลย
อืม
โอ้หน่อบ่ยอมบ่ยอม
โอ้ยดี
บ่
ยอมเลย
นะคือเอาเสาไว้ใกล้
สิต้อง สิต้องให้ปูเต
เจ็ดสี่สี่
อืม
อืม
สี่สี่สี่
ปูถีบให้ได้
ต้องให้ปูถีบก่อน
บนเรื่องที่สี่
เราต้องให้ปูถีบก่อน
บ่ปูบ่ถีบนี่บ่บ่บอกเลยเลข
บ่
บ่บอกเลขต้องถีบ
สี่วิธีหนึ่งตัว
อืม
เออ ต้องได้ปูถีบก่อนถึงสิได้บอกเลขเนาะเออคิดอ่า
อืม
ที่เขาบอกยิมมอตะมุนบังคับมาบอก
นะ
อืม
บางซีซี
บนนะก็ได้มาหางเดียวเนาะเออ
ที่ ที่ที่เรื่องเด้อ
เออซีซีเล็กล่างเด้อสำนั่นเลยไอเจ็ดซีซีพ่อ
เจ็ดสี่สี่ปะเต
งามเลย
เอาผู้ใดที่ไปตัดก็ตัดบ่ต้องซี
ฮะ
งาม
ซีดอก
งาม
เออ
งามงาม
งามแท้ ออกแท้บ่นี่บ่ออกหลายงวดเลยเด้นี่
ที่ที่เป็นพระธุดงค์เนาะ
เออ เป็นพระธุดงค์
อืม พระธุดงค์มาเข้าฝัน
พระธุดงค์ที่องค์
เข้าฝันบอก
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
นี่แหละอันนี้แหละเขา
หัวใจพุ่น
อืม
เตียนอยู่เมื่อกี้
หัวเป็นตะมาแม่
อืม
พอแล้ว
เอาแค่นี้นะ
เอาแค่นั้นแหละซีซีไม่ต้องเขียนหรอกเพราะว่า
อืม
เอา
แกให้ซีซี
เอา
ให้เขาไปตัดเอา
สี่สี่เนี่ยพระธุดงค์มา
เอาน้อย เอาน้อยน้อย
มาบอกแต่
อืม
เอา
ที่
โอ
น้อยน้อย
มวยเป็นตะมาพุ่น
้
เอา
ฮะ
เอานี่
น้อยน้อย
เอา
แม่นบ่ตัวนี่
น้อยน้อย เอามันบ่เ
เออแม่แม่
ถือว่า
ช็คเบิ้ง
เช็คเบิ่ง
ที่ที่ที่
เอาสามตัวเม็ดเดียวเลย
อ่า
ที่ที่ราม
เออซีซีตัดเอาเลย
เออ
เอาซีซีตัดเอา
เนาะ เอาเอาหันมาเบิ้งหันมาเบิ้ง
ให้เขียนบ่
เออเสร็จแล้ว
เออบ่ต้องเขียนหรอกผู้ใดเงาปานนั้น
เอา โอ้เอา
แต่มันต้องหมดเด้อแต่มันกูเป็นไงเด้อ
อืม
ฮะ
ฮะ
อืม
ให้ผู้ใด
กูเป็นไงไปเลยแห้งบ่
บ่พ่อผู้ใหญ่
มาทำซึมเลยเหรอ
อืม
เออผู้ใหญ่
ให้พ่อผู้ใหญ่
เอาให้เพิ่งดีๆนะนี่ถือให้เพิ่ง
เอา
เอาที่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 เรียกร้อง
ดีๆนะ
อืม
เออเอา
อืม ไปตัดเอา
เจ็ดซีซีเจ็ดซียัง
ตัดให้ตัดเอา
อืม
ตัดเอาโลดเนาะเอาจำนี้แหละ
อ่าโอเค โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
ตัวเดียว
ถ่ายบัตร
ฮะ
ต้องถ่ายเพราะว่าบางคนเอง
อืมนะ
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
บ่เคยดอกงำ
สี่สี่ล่าง
งาม
ฮะ
เขาจะลงมีสี่สี่
เออฝันว่าพระธุดงค์มาบิณฑบาตที่ห้วย
อืม
นะ
อืม
อ่ะนะครับตามนี้
พูนมาตะวะพูน
ห้วยบันตะวะ
ปัตตมะ
บานตามะ
เออ
อ๋อห้วยบานตามะ
เออ
มาจากองค์ พระมาจากองค์
สี่สี่
พระมาสีองค์
เออ
อ๋อพระมาสีองค์
สี่สี่ สี่สี่สี่
เจ็ดสี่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 อ่ะได้แล้ว
โอเคครับผม ขอบคุณครับผม
ได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยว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 
ถือแค่บ่นี่
พระสี่องค์บ่ตีเป็นเก้าสี่บ่
ตัวละเท่าไหร่งวดนี้
พระตีเป็นเก้าบ่
เร็วแต่
ฮะ
เอาแล้วแต่
เร็วแต่
เอาเท่าไหร่
ย่าน
ฮะ
บวน
บ่อัน
เออ
พันคุณพันไปแล้วบ่
บ่อยอัน
อืม
ฮะ
ลิงบ่อยอัน
เอาตัวละเท่าไหร่
ก็บอกไง
บ่ให้อัน
บ่ให้อัน
เลขตัวนี้บ่ให้อัน
นี่ตัวนี้บ่ให้อันเลย
บ่แม่นเก้าสี่เก้าสี่สี่บ่
ใจโซอีกนะ
เออเก้า
ได้บ่เก้าสี่
ที่ที่ที่
สี่เลยบ่
สี่เก้า
ก็บ่มี
หืม
เก้าบ่มี
ฮะ
เออมีเจ็ด
อืม
มีเจ็ด
เออ
พระบ่เป็นเก้าบ่
บ่พาเป็นสี่
พระเป็นสี่
งวดนี้เป็นไดงวดนี้เก้ามันใต้บ่
ก็บ่มี
เก้าบ่มี
แม่นบ่เขาว่าเก้าเก้าดังได้งวดนี้
เจ็ดสี่สี่
เก้าดังเด้งวน
บ่มีบ่มี
ศูนย์มีบ่
หืม
ศูนย์มีบ่
บ่มี
แหม
ตัวไหน
ฮะ
ศูนย์หาย
ตัวไหน
ศูนย์หายจังไดศูนย์มีต้องสองตัวพุ่นน่ะ
เจ้าบ่มีศูนย์ก็หาย
เออ
เก้าบ่มีศูนย์ก็หาย
ไอ้จังได
แม่นสิออกศูนย์เก่าซะดิเก่าบ่มีศูนย์หายนี่
เออ
เออ
ข่อยมักเก้าศูนย์นี่
เนาะ
เออ
บ่บ่มี
เอาละ
เอาหยัง
เจ็ดสี่สี่
เอาหยังประกัน
เอามีหยังประกัน
หืม
มีหยัง
นะมี
ตะ
เอาประกัน
หยังประกัน
บัวตะบู
ฮะ
เอาตะปูประกัน
ตะบู
บอกแล้วเอาเจ้าดิ
เอาตะปูประกัน
เออเอาลุงพันธุ์นี่แหละ
ก็บอกให้ตะบูถึกจังหวะเลยบ่บ่มาตัวข่อย
อื ม
บอกแต่มุดทุกทุกงวด
เออ
เออ
ปาด
เออคือเก่งแต่บอกถึงทุกงวด
แก สิบสิบบาท
อืม อืม
เออ
ใจเบิ้งโซนนะโซเลขนะโซเลข
มุดมุดมุดทุกเลขแล้วเอาเงินไปใส่เนี่ยได้เอาเงินมาให้บ่นำบ่
เอาโชว์โชว์โชว์อีกแน่จักรอบ
เออ
เจซีซี
อ่า
อืม
เรื่องซีซี
อืม
ลางซีซี
งาม
งาม
งามบ่
งามงาม
อืม
อ่าจานพันมุดน่ะถูกเลขได้เอาเงินมาแบ่งบ่
หืม
ได้เอาเงินมาให้บ่
ไป
ถือเลข
มุดน่ะถูกเลขนะอะได้เอา
บ่เคยให้คอย
เคยให้บ่
บ่เคยให้
อืม
แต่ที่ยี่สิบบาท
โอ้ให้ซ้ำนั่น
อืม
บ่ได้กระเป๋า
พอได้ซื้อกับเขาว
พอได้ซื้อกับข้าว
บ่ได้ซื้อเขา
ป้าป๋องก็พี่ยี่สิบบาท
โอ้เนาะ
โอ้ให้หน่อย
ป้อง
อืม
เถอะเนาะ
ยี่สิบบาท
อืม
ห้องไห้ก่อนดิสิ ห้องไห้ก่อน
ของแม่นี่เย็น
ห้องไห้ก่อนดิสิไห้
พอลุง
เออ
ห้องให้แล้ว
โอ้ย
อ่า
แล้วเขาสิให้แล้วเขาสิให้แล้วเอา
เออ
จะได้ไปลอยมันบ้านที่ตะบุด
เออถึกไปร้อยเป็นพันให้ยี่สิบบาท
เออซื้อถือเป็นร้อยเป็นพัน
เป็นรถเป็นพันเลย
เออ
อืม
ป้าป๋องก็พี่ยี่สิบบาท
โอ
อื้
ปากของ
ม
ให้ปลาป๋องกับเงิน
กะปิ
ฮะ
ยี่สิบบาท
เฮ็ดดีแท้เนาะ
อันนี้ก็
ถือดีแท้จะหมุดนี่
ยายจะจะ
เออหลายเทื่อเรา
อ่า
สายเทียนเหรอ
เออ
ทุกเดือนตะบุดที่ที่บาปหอยทั้งหมด
เออบา
จะ
เออถือเป็นร้อยเป็นพันให้ยี่สิบบาท
เออ
เอาย้ำตัวเลขนะตัวเลขย้ำ
ก็เป็น
ตัวไหนเลข
ดิย้ำดิ
เรื่องนี้อันนี้อย่าง
ตัวไหน
บอกปากบอกแห้งประกาศ
เดียว
คือ
มา
อย่างอื่นหมด
เป็นร้อยเป็นพัน
อืม
อืม
ให้ยี่สิบ
ประกาศแห้ง
เราพี่น้องเบอร์ที่ขอครับ
โอ้ยบ่ได้
เอาพี่น้องสิ
เออ
แต่ที่เลยสมุปปญญเลยเงี้ย
เออ
เออ
เจเจเจเรื่องเจเจ
เออ
เจ็ดซีซีลางซีซี
ใจนอนมันดมเอาเลย
พันธงเอาเลย
เอาเลย
อืม
ฟันทุ่งเอาเลยเจ็ดสีสีจานพัน
อืม
ฟันทุ่ง
เอาตะมือบอกปัญญาบาทเลยเงี้ย
อืม
บอกผู้ใหญ่บ้านนำเด้อ
โอ้ให้พ่อใหญ่บ้านประกาศแล้วติเจ็ดซีซีเนี่ย
พอที่มือสองหมื่น
เออ
ทำไมผมอยู่คม
เอาเอาโอเคครับขอบคุณหล
โอเคอ่ะขอบคุณอาจารย์พันธ์
อ่าโอเคครับขอบคุณ
ายๆ
ขอบคุณ
หลาย ๆ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับคุณไร
ครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
จัดไปครับผมเจ็ดซีซี
เอาหนวดเอาไว้เห็นหยังนี่นี่หนวดเอาไว้เห็นหยังนี่
พันคูณพัน
มาคนมาผม
เออ
มันว่าแต่
จัดไป
มันเอาหนวดเอาไว้.